วันนี้นะคะแต้มก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ 5 สัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงกำลังหมดรักเราหรือว่ารักเราน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ มีสัญญาณอะไรบ้างแต้มสรุปมาให้ฟังแล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะกำลังแบบระหองระแหงกันเลยนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าตอนนี้ผู้หญิงเขาหมดรักเราหรือยังนะคะ วันนี้แต้มก็เลยมีสัญญาณเหล่านี้มาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกัน ว่าถ้าเรามีสัญญาณเหล่านี้นะคะ ถ้ามีข้อ 1 ถึงข้อ 2 หรือข้อ 3 เนี่ยเขากำลังจะหมดรักเรา แต่ถ้าว่ามีครบ 5 ข้อเลยแปลว่าผู้หญิงคนนี้เขาหมดรักเราไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีสัญญาณอะไรบ้าง สัญญาณที่ผู้หญิงเขากำลังจะหมดรักเราข้อที่ 1 ค่ะ ก็คือ ผู้หญิงเขาจะสนใจโลกของตัวเขามากกว่าตัวคุณ ก็คือเธอก็จะสนใจ ชีวิตของเธอไลฟ์สไตล์ของเธอ ไปออกกำลังกายของเธอ หรือว่าโฟกัสงานโฟกัสเพื่อน แล้วทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้อยากให้เราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอีกแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้ในตอนที่ผู้หญิงรักอ่ะเขาจะอยากให้ผู้ชายอ่ะเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเขา ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็จะคอยแบบคอยอัปเดตคอยบอกคอยมาเล่าให้ฟังนะคะ อยากให้เราแบบไปเจอเพื่อนเขาด้วย อยากให้เราไปออกกำลังกายกับเขาด้วย อยากให้เราไปไหนมาไหนกับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอผู้หญิงหมดรักเนี่ยเขาจะไม่อยากทำสิ่งเหล่านี้กับเราอีกต่อไป ผู้หญิงจะเริ่มอยากอยู่คนเดียว ผู้หญิงจะเริ่มอยากใช้ชีวิตด้วยตัวเอง อยากไปมีชีวิตของตัวเอง อยากไปอยู่กับกลุ่มเพื่อน อยากจะโฟกัสงาน อยากให้จับพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือเป็นสัญญาณเล็กๆเลยว่าผู้หญิงเขากำลังหมดรักเรานะคะ หรือผู้หญิงพูดซ้ำๆว่าเอ้ยอยากอยู่คนเดียวจังเลยอ่ะ ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันอยากใช้ชีวิตคนเดียว นี่คือผู้หญิงกำลังแบบหมดรักแบบขั้นหนักนะคะ แล้วถ้ายิ่งผู้หญิงพูดซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่อารมณ์แล้วค่ะ มันคือความรู้สึกจากข้างในที่เธอแบบรู้สึกแล้วก็พูดมันออกมานะคะ ว่าแบบอยากอยู่คนเดียว เพราะเธอรู้สึกว่าการได้อยู่คนเดียว การได้โฟกัสชีวิตตัวเอง การไปอยู่กับเพื่อน การไปทำสิ่งอื่นเนี่ย มันมีความสุขมากกว่าอยู่กับคุณนะคะ นี่ก็คือสัญญาณแรกค่ะ ก็คือเธอจะมีโลกของเธอสนใจโลกของตัวเองมากกว่าตัวคุณสำหรับคนที่เคยเจอข้อนี้นะคะ สมมติเป็นข้อเดียวนะ ก็ถือว่าเรายังแก้ไขได้ทัน เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่กำลังเริ่มจะหมดหวังในตัวเรา แต่เราสามารถจุดติดให้มันดีขึ้นได้ แต่ทีเนี้ยถ้ามันมีข้อตัดไปที่แต้มจะเล่าให้ฟังเนี่ยครบ 5 ข้ออาจจะแก้ไขไม่ทัน แต่แต้มต้องย้ำก่อนว่าถ้ายังมีแค่ข้อเดียวคือเขาสนใจโลกของตัวเองมากขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเริ่มตระหนักรู้ได้ละว่าเขาจะมีความสุขกับสิ่งอื่นไม่ใช่กับเรา แต่เรายังแก้ไขได้ทันค่ะ สัญญาณข้อ2นะคะสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงกำลังจะหมดรักเราหรือว่ารักเราน้อยลงไปเรื่อยๆสัญญาณที่2ก็คือ ไม่มีความพยายามให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอีกต่อไปนะคะก็คือเวลาผู้หญิงเขารักเราเนี่ยง่ายๆเลยไม่ว่าเราจะมีข้อเสียอะไรเชื่อเหอะว่าถ้าผู้หญิงรักอ่ะเขาจะพยายามหาข้ออ้างในการเข้าข้างเพื่อที่จะรักเราต่อ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินหน้าต่อ ผู้หญิงเนี่ยจะอยากปรับปรุงตัวอยากที่จะอยู่ด้วยอยากทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักครั้งเนี้ยมันเดินหน้าต่อไปได้ แต่ทีเนี้ยถ้าผู้หญิงเขาไม่ได้มีความพยายามต่อในความสัมพันธ์แล้วอย่างเช่นเฉยๆนิ่งๆรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยากที่จะพัฒนาอะไรหรือจะปรับตัวอะไรแล้วนั่นคือเป็นหนึ่งสัญญาณเลยว่าผู้หญิงเนี่ยเขากำลังจะหมดรักเราแบบสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่ผู้หญิงเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะว่าผู้หญิงอ่ะเขากำลังหมดหวังในตัวเราแบบขั้นหนัก ผู้หญิงเวลาเขารักผู้ชายอะค่ะหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกดีมากเขาจะมีความหวังในตัวผู้ชายเสมอว่าผู้ชายคนนี้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ผู้ชายคนนี้จะดีขึ้นในสักวันผู้ชายคนนี้จะเป็นผู้ชายที่ตอบโจทย์เขาในอนาคตได้แต่ถ้าวันหนึ่งผู้หญิงหมดหวังในตัวผู้ชายเมื่อไหร่ ผู้หญิงจะไม่พยายามอีกต่อไปนั่นคือสัญญาณของการหมดรักแบบ สิ้นเชิงค่ะซึ่งมันยากมากที่จะทำให้เธอมีความหวังอีกครั้งถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบขั้นสุดให้เธอเห็นนะคะ เอาง่ายๆเลยพอมาถึง stage เนี้ยผู้หญิงจะเริ่มใช้คำพูดแรงๆไม่ค่อยมีความอดทนกับเราเราทำอะไรผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือผู้หญิงแบบเริ่มแบบหัวเสียเร็วจากที่เคยอดทนในข้อเสียของเราได้ผู้หญิงจะไม่อดทนอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าเธอไม่ได้อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์แล้วเธอไม่ได้มีความพยายามที่จะอยู่ต่อแล้วนะคะนี่คือสัญญาณข้อที่2ค่ะต่อไปข้อ3สัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงกำลังหมดรักเราหรือว่ารักเราน้อยลงนะคะสัญญาณข้อที่3ค่ะก็คือสื่อสารลดลงค่ะ การสื่อสารที่ลดลงไม่อยากคุยไม่อยากตอบหรือว่าไม่อยากอัปเดตชีวิตนะคะผู้หญิงเนี่ยเวลารักใครสังเกตง่ายๆเลยนะคะผู้หญิงเวลารักใครเขาก็จะอยากที่จะอัปเดตชีวิตเอ้ยวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างวันนี้ไปนู่นมาวันนี้เจอนี่มาวันนี้เจอเรื่องที่มีความสุขแบบนี้วันนี้มีความทุกข์แบบนี้อยากมาระบายให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะอยากแชร์เรื่องราวต่างๆให้กับคนที่เขารักฟังเสมอนี่คือผู้หญิงที่เขารักเรา แต่ถ้าผู้หญิงเขาเริ่มหมดรักเราเมื่อไหร่เขาจะเริ่มตอบช้าเขาจะเริ่มไม่เล่าเรื่องของเขาให้เราฟัง เรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาลืมไปด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้ต้องบอกเราทั้งๆที่เป็นเรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตเขามากแต่เขากลับลืมที่จะบอกเราเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นเรา เป็นคนสำคัญในชีวิตอีกต่อไปแล้วนะคะเขาโฟกัสที่ตัวเองเขาไม่ได้อยากที่จะ ให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาแล้ว แล้วเขากำลังจะลดพื้นที่ในหัวใจของเขาที่มีคุณอยู่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติ โดยแบบไม่ได้ประชดนะคะ แต่คือเป็นธรรมชาติของเขาเลย เราจะรู้สึกได้นะคะ นี่คือสัญญาณที่ 3 ก็คือสื่อสารน้อยลง ไม่ค่อยพูดความรู้สึก ไม่ค่อยพูด deep talk ไม่อยากอัปเดตชีวิต ไม่อยากเล่าอะไรให้เราฟังอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสัญญาณที่ 3 ที่ผู้หญิงนะคะกำลังหมดรักเรา โอเค ข้อ 4 เนี่ยหลายๆ คนเจอแน่นอน เพราะผู้หญิงเนี่ย เวลารักใครสิ่งนี้ต้องมี ถ้าไม่มีนี่คือ อาจเขาอาจจะไม่ชอบหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าข้อ 4 เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากและสังเกตได้ง่ายมากๆเลยค่ะ โอเค ข้อ 4 นะคะ สัญญาณว่าผู้หญิงเนี่ยเขากำลังหมดรักเรา หรือว่ารักเราน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็คือ ข้อ 4 ไม่อยากมีความใกล้ชิดทางกายค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเวลารักเราอ่ะเขาจะชอบเวลาเรามาจับตัว เวลาที่เรามาใกล้ชิดเขา เวลาเราโอบกอดเขา เวลาเราหอมแก้มเขา เขาก็จะอยากแบบทำคืนหอมแก้ม จุ๊บปากอะไรอย่างเงี้ย แต่ ถ้าผู้หญิงเนี่ยเกิดอาการแบบว่าเราจับตัวแล้วหงุดหงิด เราจับตัวแล้วไม่ชอบ อะถ้าไม่ใช่แค่เรื่องโกรธนะ แต่หมายว่ามันเป็นแบบนี้มานานแล้ว คือแบบขอมีเซ็กก็ไม่ให้มี passion ผู้หญิงเนี่ยหมดแล้ว ผู้หญิงไม่ชอบเซ็ก ผู้หญิงไม่อยากมีเซ็กกับเรา นี่คือหนึ่งเหตุผลว่า ผู้หญิงเขากำลังหมดรักเราไปเรื่อยๆ เพราะผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ emotional ค่อนข้างสูง เขาจะมีความผูกพันทางอารมณ์ค่อนข้างสูงกับคนที่เขารัก ถ้าเขารู้สึกเขาหมดรักใครสักคน ความรู้สึกตรงนั้นมันจะลดลงเหมือนกัน เลยทำให้เขาอะไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ ไม่อยากมีเซ็กกับผู้ชายคนนั้นนะคะ หรือมีเซ็กก็แบบเฉยๆ ไม่ enjoy เหมือนกับแบบ หุ่นนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสัญญาณว่าผู้หญิงเขากำลังหมดรักเรา หรือว่าหมดรักเราไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ ขอมีเซ็กแล้วไม่ให้มี นอกจากเสียว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบเซ็กจริง ๆ แต่ถ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ชอบเซ็กมาก เขาเป็นคนที่อยากมีอะไรกับเราตลอดไม่เคยขัด แล้วหลังๆมาเนี่ยเขาขัดเนี่ยนี่คือเขากำลังหมดรักเราอยู่นะคะ แต่ ถ้าเขาเป็นคนไม่ได้ชอบเซ็กอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งและไม่เกี่ยวกันนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าเราต้องจับตาดูให้ดีๆว่าผู้หญิงอ่ะเขากำลังหมดรักเราอยู่นะคะ โอเค ข้อที่ 5 นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเหมือนกัน เป็นสัญญาณที่โคตรจะชัดเจน โคตรจะชัดเจนมากๆเลยนะคะ ข้อ 5 นะคะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงเขากำลังหมดรักเรา หรือว่ารักเราน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็คือ จากที่เคยหวง จากที่เคยห่วง กลายเป็นคนที่เฉยๆ คุณจะทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่ได้สนใจคุณแล้วนะคะ กลายเป็นเฉยๆไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผู้หญิงรักเนี่ย เวลาเราจะไปไหนเนี่ยผู้หญิงเขาจะมีสัญชาตญาณความเป็นแม่นะ เวลาเขารักใครคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เขาจะมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ อยากจะรู้ว่าผู้ชายไปไหนทำอะไรกินข้าวหรือยัง ดูแลตัวเองดีไหม อยากจะคอยดูแลเอาใจใส่ take care คอยถามไถ่นี่คือความรักที่ผู้หญิงมีให้ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่แบบมีให้แบบชัดเจนเลยนะคะ หรือเวลาผู้หญิงมาใกล้เราเขาจะเริ่มรู้สึกหวงอะไรเงี้ยรู้สึกหึง นี่คือผู้หญิงเขากำลังรักเราอยู่นะคะ ให้เราดีใจไว้ถ้าตอนนี้ แฟนของเราหรือว่าภรรยาของเราเป็นอยู่นะคะ แต่ถ้าผู้หญิงเขาหมดรักเรา จากที่เขาเคยหึงเคยหวงเนี่ยเขาจะเริ่มไม่สนใจ เขาจะเริ่มเฉยๆคุณอยากทำอะไรก็ทำคุณอยากจะไปไหนคุณก็ไป ไม่ได้มาทวงถามนะคะ ว่าคุณจะกินข้าวหรือยังความใส่ใจดูแลก็ลดลงทุกอย่าง นี่คือผู้หญิงกำลังหมดรักคุณแล้วค่ะ จะบอกว่าถ้าถึงจุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ หมายถึงว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจจังผู้หญิงไม่ต้องมาคอยถาม ไม่ต้องมาคอยหวง ไม่ต้องมาคอยหึงว่าเราจะไปไหน จริงๆอ่ะอย่าคิดว่ามันดี อย่าคิดว่าผู้หญิงว่าเนี่ยคือความสบายใจ จริง ๆ มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ว่าผู้หญิงเขากำลังหมดรักเรา แบบที่คุณนะไม่รู้ตัว นะคะ โอเค จาก 5 ข้อเนี่ยที่แต้มเล่ามาเนี่ยมีข้อไหนตรงกับพี่ๆบ้างนะคะ ถ้ามีแค่ข้อ 2 ข้อเรายังแก้ไขได้ทัน ซึ่งวิธีแก้ไขเราอาจจะต้อง โทรปรึกษาแต้มหรืออาจจะไปค้นหาวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยเขากลับมารักเรานะคะ แต่ถ้ามีครบทั้ง 5 ข้อที่แต้มเล่ามาแต้มบอกเลยว่ากลับไปยาก อันนี้แหละค่ะก็เป็นสัญญาณ 5 ข้อที่ ผู้หญิงเขาหมดรักเราไปแล้วนะคะ